วันนี้พามาดู ไอ้ยังหรอก93บ่
งาน93
93ครับเดี๋ยววันนี้พามาดู93ครับโดย พี่ศักรินครับ อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายครับพี่น้องชาว YouTube ครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ แล้ววันนี้ พามาดูช่างศักดิ์ครับ นี่
เปิดตำนานอีกแล้ว
ก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ทำจบไปหลายคันแล้วโดยเฉพาะ ห้องตัวเดินนะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรทิ้งท้ายนะครับใครสนใจอยากทำรถ นี่ อันนี้ก็ ทำอะไรบ้างเนี่ยช่าง
นี่ ทำตู้ทำตรงล่างครับ
ทำตู้ทำช่วงล่างนะครับ
เดียวกูเฉพาะ ทำหมดคันครับรถได้อยู่แล้วครับ
ทำหมดคันครับคันนี้
หมดไปแล้ว40,000ครับเฉพาะค่าอะไร
แต่คันนี้ดีนะยังไม่ได้รื้อห้องเกียร์ครับน็อตยังเดิมๆเลย
ครับ3 ปี
3 ปีละ อันนี้ก็เปลี่ยนเนี่ยข้อเสียคูโบต้านะ มันทำเป็นสองฝั่งแต่ฝั่งนี้จะหมดก่อนครับ ฝั่งนี้จะหมดก่อนจะได้เปลี่ยนก่อน เนี่ย ของเขาเป็น แบบ ทำเป็นชิ้นน่ะพอมัน หมดอายุหรือมันสึกก็สามารถเปลี่ยนเป็นฝั่งได้ครับตะแกรงลูกนวดเหมือนกันเอาหน้าไปไขว้หลังเอาหลังไปไขว้หน้าครับ ของเขาก็ดีแบบนี้แหละ
อันนี้เปลี่ยนหนักครับ เพราะคนขับแรง
รถบ้านใดดิ
หมู่บ้าน รถ
รถหลวง
แรงใหญ่
รถหลวงรถหลวง ก็มันจะมีแบบ เป็นของอำเภอนะครับเขาเรียกว่าอะไรโครงการนาแปลงใหญ่นะครับ โอ้นี่ว่าแต่ว่านี่สมถึงตัวนี่เอาไปอย่างนี้เปลี่ยนตะแกรงไม่พูดดิ
สั่งเปลี่ยนอย่างเดียวนะ
เบิกศูนย์ได้อยู่ดิ
ได้แล้ว
หน้าแปลงใหญ่ไหม
ได้หมด
แสดงว่าเขาเจ้าเก็บ
เอาเงินคุ้มเด้
เงินกลุ่มแสดงว่าเขาเจ้าเก็บเงินกลุ่มได้หลาย
เก็บเกี่ยวได้พอ600ไร่ถึง
ปาดหักใช่ว่าหักไว้แต่ซ่อมบ่แม่นหน่อยหมื่นนี่นี่
แสนหมดแล้ว
ใช่ว่ากลุ่มเขาเจ้าแน่นอนครับ
หมู่บ้านสามัคคี
หมู่บ้านสามัคคีครับขันว่าสามัคคีคือบ่ได้ซ่อมครับ
น้องดูหมู่7
น้องดูหมู่เกียรติ ผู้นำเข้มแข็ง
ที่บ้าน
โอ้สาบว่ารองนายกก็อยู่หันเนาะ
รองสา รองนายกยังรองนายกมีรถอ่ะ
เด้
รถเลย
นี่ครับ ชื่อเสียงบักอาดเด้
ครับเนี่ย
เรียกรถไถบักอาดเด้
ว่าแม่นหรอก3 4 สายฟ้า
โมแมนวะแค่เต้นวะ
สายฟ้า
ก็พี่ศักดิ์รับทำทุกอย่างนะครับ ก็มีอยู่กันสองคน อันนี้ลื้อครับลื้อไว้ทะลุพี่มาประกอบ ของขั้นใดนี่
ขั้น93
นี่
ขั้นหนึ่งป้ายเกียร์เรียบร้อยแล้ว
เอานี่มันเป็นเอารถเรือมันเป็นผ้าเปียงติ
บอสุดแล้วภาพเพียงนั้นเป็นของรอยหาง
เต้ โอ้ ผมไม่ได้เล่นคูโบต้านานครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมายังไงแล้วทุกวันนี้ คันนี้ก็เป็นคันเดิมครับ รถต้นตระกูลโอ้บ่แม่นคนละคันตัวดิ
รถลูกค้ารถลูกค้า
รถลูกค้าคันของขจรไม่ใช่ของขจร
เรียบร้อยเอาเขาไปจอดรอเดียว
รอบลอยเอาของไปจอดลอกเกี่ยว นี่ทำเกลียวดันก็ได้นะครับ ช่างศักดิ์ทำเกลียวดันได้คูโบต้ารถใหญ่ได้หมดนะครับ ก็จะมารีวิวอู่พี่ศักดิ์ให้ดูนี่แหละ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรครับช่างศักดิ์
062ครับ
062
689 8027ครับผม
689 6027นะครับ
689 8027
นี่ช่างศักดิ์ครับ สักกลินครับ
เลิกไลฟ์แล้ว
<laughs> เลิกไลฟ์แล้วครับสักกลินเลิกไลฟ์แล้ว <laughs> ได้เมียเหรอพี่น้อง <laughs> พี่น้องให้เบิ่งหนังเป็นต่อวะนี่แหละสักกลิน
เลิกไลฟ์แล้ว
ซิทคอมเป็นต่อครับ ต่อรถ อันนี้เป็นรถกลุ่มนาแปลงใหญ่นะแต่เขา service ดีมากเลย นี่ maintenance ดีมากครับ เพราะว่ากลุ่มเขาน่าจะเข้มแข็งมากนะ นี่คือชุดอะไรครับโอ้โหสั่งเบิกศูนย์อย่างเดียว จักมือเหรอไอ้ชักนี่
นี่แหละ
แต่แกงเป็นยังคือได้เปลี่ยนนี่
ขาดลง
ฮะ เซ่แต่แกงเป็นยังคือเห็นโอ้มันแตก
อุ้มร่มขาดแล้วเชื่อมแล้วก็ กำลังเล่า
โอ้เนี่ย นี่ครับ
เห็นว่าอุ้มร่มขาด
เซ่
ที่เขา
โอ้เนี่ย
เขาปิดช่องลมไป
โอ
ที่เป้าเขาออกหรือว่าเป้ากี่ปี
้ มันจะเป้าออกเลยนะ
อันนั้นปิดไป
โอ้นี่ครับจักมือลายนี่ ชุดนี่
6,500
มดของศูนย์นะ
ตะโก้มันตะโก้มัน
แต่โค้ง 6,500 นี่ครับมาดูครับเฉพาะโครง 6,500 ผลิตอยู่ไหนนี่ ผลิตไทยแลนด์บ่
ไทยในศูนย์เบิกศูนย์
น่าจะไทยแลนด์ครับ
ทุกวันนี้มีแต่ไทยแลนด์
มีแต่ไทยแลนด์ครับไม่มีญี่ปุ่นแล้ว
มีนวะสิโรงงานผลิตเขา
บ่เหลียวไปกินพุ่นแล้วเนาะ
ไปกิน
เออ
เอาตัวนี้ปิดไปช่องลม ขาดเสีย
นี่ครับ ถ้าถามว่า มันคือข้อดีอะไรไหมข้อดีคือเบาครับข้อเสียคือบางครับ ครับนี่แหละ ก็เข้าใจคูโบต้าเขาครับเพราะว่าเขาทำมาขายอะไรจริงๆแต่ถ้าเป็นรถใหญ่นะแต่ถ้าเป็นรถใหญ่มันก็จะหนากว่านี้แล้วก็จะน้ำหนักก็จะเพิ่มครับเพราะว่าเขาจะรีดน้ำหนักนะไม่ให้รถ
ดีก็เปลี่ยนง่ายครับ
คูโบต้าเขาจะเน้นแบบว่าไม่ให้แปลงนาเสียหายครับ ตัวนี้ก็จะเป็น93พี่ศักดิ์ก็มีรถเยอะแยะนะครับ ดูครับพูดว่ามีแต่ไม่มีตังค์นะครับดูรถครับ รถคนเดียวนะครับนี่ เนี่ย แมคโครรถเทรลเลอร์รถไถก็2 คัน รถดำอีก 3-4 คันโอ้ นี่โอ้โห roller เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลย ปะทุปะทุ ชุดเฟืองเอาน้ำเข่าตียังไงนี่
นะ
น้ำเข่าคือจระบี
มา
นี่ รถ3 ปีครับ แต่ผมยอมรับจริงๆนะคูโบต้าเครื่องทนมาก ถ้าใครดูแลน้ำดีๆอ่ะ ไม่มีปัญหาครับเนี่ยระวังท่อเล็กๆแบบเนี้ยท่อน้ำเนี่ยแต่ก่อนผมมีคูโบต้า DC 60ครับท่อน้ำท่อเล็กๆนี่เลยรั่ว เท่ารูเข็มครับ แล้วทีน้ำก็ออกหมดเครื่องนี่ควันขาวเลยครับดีนะกลับมาได้ ไม่ได้ทำเครื่องใหม่ครับ คนขับดับก่อนแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วผมก็หารอยรั่วแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนท่อครับ เกี่ยวได้ปกติเหมือนเดิมเครื่องไม่น็อก มาเล่นกับพี่แกครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำ โอ้ ปะโถปะโถปะโถ เหลี่ยมเลยวะ ปะโถแบบว่ากลับใส่เลยตัวนี้แบบใส่จนเหมือดเลยตัวนี้ แบบว่ากลับเลยตัวนี้
บอกไม่แบบเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
บ่มีปีนกลับเลย ว่าบอแมนตะเกามันได้ทอนนั้นทอนนี้ก็ที่เปลี่ยนบ่ล่ะสับเปียง
ของศูนย์แถมมา
นี่ ผมแนะนำให้เล่นของศูนย์นะครับ เพราะว่าจะทนมาก ของยี่ห้ออื่นก็ดี ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเรียกใช้เอานะครับของอื่นก็ดีโอเกียวก็เปลี่ยนใหม่ โอ้โหเบิกเลย
ไม่หมดเลยเหรอ
สกีก็เปลี่ยนใหม่
ใหม่หมดเลยครับ
โอ้โห แน่นอนจริงๆ
เพราะคนขับเขาแรง
เพราะคนขับเขาแรง เอาช่างศักดิ์จัดให้ครับ คันนี้คิดค่าแรงแบบไหนนี่ ช่างศักดิ์เหมาเลยไหม
เหมาจ่ายเลยครับ
เหมาจ่ายเลย ทำทุกอย่างแบบนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้คิดไป10,000ครับ
ค่าแรง 10,000ค่าแรง10,000นะครับ
ครับ
คุ้มค่านะผมว่านะค่าแรง10,000คุ้มค่าเลย อะไรเจ้าของรถซื้อเอง ถ้าคุณทำไม่ได้ทำไม่เป็นก็ติดต่อพี่ศักดิ์ได้นะครับ062
689
689
8027
8027นะครับ ช่างศักดิ์กลิน
ไม่ร้ายแล้ว
ไม่ไลละ โอ้เฮ็ดเกียวดันบ่คันนี่
อันนี้ไม่ทำครับทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทัน แค่นี้ก่อน นี่ก็เป็นเกียวเดิมๆบริษัทนะครับ มันก็จะพันๆหน่อย
ก็จะปัน
ปากมันไม่ใหญ่นะมันเหมือน70ปากเท่า70งั้นว่า ปากเท่า70แต่เครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่ตัวได้
อุ้มใหญ่ อุ้มได้1 ตันใช่ไหม
อุ่นต่อ
แม่นบ่
เนี่ย
1 ตันหรือตันขาเลยนี่
ก็ถึง
เท่ากันกับ70ใช่ไหมพี่ศักดิ์
ง่ายก็น้อย
โอ้ นี่ครับ
จะได้ตัน ถ้า70จะได้อยู่8 โล
แต่ก่อนผมก็เล่นคูโบต้าครับ ทุกวันนี้ไม่เล่นแล้ว <laughs> เพราะว่ามันไม่ทันกินครับ <laughs> ขนาดรถใหญ่ก็ยังไม่ทันเลยครับพี่น้องเอ้ย
สองคัน
เขายังเอาไปกินเลยพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ ถ้าใกล้กันออกมาอีกตัวนึง ก่อน
ครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ